นี่คือไม้ตียุงสุดไฮเทคแบบ ทู in วัน เพราะว่าเป็นทั้งไม้ตียุงและก็เป็นเครื่องดักยุงในตัวด้วย ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีอะไรดีอีก วันนี้อุ้มพาไปเล่าให้ฟังกันเลย ไม่รู้ทุกคนเคยเป็นไหมแต่อุ้มเนี่ยเป็นบ่อยมากเลย ก็คือเวลาเจอยุงบินผ่านใช่ไหมคะ เราก็หยิบไม้ตียุงขึ้นมา กดปุ่มนะคะ แล้วก็ตียุงก็ไปซะแล้วค่ะ ก็คือตีไม่ทันนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาของทาง YAGE นะ ตัวนี้ D เจ็ดศูนย์สี่ Plus ออกแบบมาแบบนี้ค่ะ ที่ด้านข้างจะมีสวิตช์อยู่ใช่ไหมเราดันขึ้นมากรึกนึง ดันเสร็จปุ๊บทุกคนดูนี่ค่ะ เวลาอุ้มจับนะคะ ที่ตัวด้ามจับปุ๊บไฟสีแดงจะติดนะ ถ้าอุ้มปล่อยไฟก็จะหายไป อุ้มจับอีกทีหนึ่งไฟก็จะติดนะคะ ทุกครั้งที่ไฟสีแดงติดแบบนี้แปลว่าคุณสามารถตียุงได้เลยทันที คุณนะสามารถวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ เจอยุงวิ่งเข้ามาจับตีเรียบร้อยนะคะ รับรองว่าตีได้แน่นอนนะ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าตัวนี้นะคะมันจะมีแถบแม่เหล็กอยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะ แปลว่าคุณสามารถจับนะคะ ที่มุมไหนก็ได้ เมื่อกี้อุ้มทดลองแล้ว หลายๆ angle เลยนะคะ ยังไงจับเนี่ยก็โดนนะคะ แล้วก็ตัวไฟสีแดงก็ติดแบบนี้เลย แต่ว่าบางทีนะคะ เราก็ขี้เกียจจะตียุงเองใช่ไหม อยากจะวางทิ้งไว้อะไรแบบนี้ให้มันสามารถดักยุงได้ เหมือนที่บอกไปตอนต้นค่ะ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องดักยุงได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ขอเล่าไปพร้อมๆกับเจ้านี่เลยละกัน อันนี้เป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่ซึ่งเจ๋งมากๆนะคะ คุณสามารถเอาแท่นชาร์จเนี้ยวางไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้ แล้วเอาตัวไม้ตียุงอันนี้วางซึ่งจะวาง angle ไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าด้านล่างนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ คุณสามารถวางแบบนี้ก็ได้ หมุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าวางยังไงก็ตามนะ ไฟชาร์จตรงเนี้ยมันก็จะติดขึ้นมาในรูปแบบนี้นะคะ สะดวกเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ วางไม่พอ คุณสามารถเลื่อนนะคะ ตัวสวิตช์ด้านข้าง เมื่อกี้ดันขึ้นมาหนึ่งกึกใช่ป่ะ เราดันขึ้นมาสองกึกค่ะ มันจะมีไฟร่อยุงนะคะ แสงสีม่วงอย่างนี้ขึ้นมา แปลว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดนะคะ ใช้งานอยู่ คุณตั้งเอาไว้นะในที่ที่ยุงเยอะๆนะคะ หรือว่าตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ ให้ยุงเนี่ยมันเข้ามาติดกับเองนะคะ แล้วมันก็จะช็อตของมันเองอัตโนมัติเนาะ ตื่นมาก็อาจจะเจอยุงนะคะ อยู่ตามพื้นอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะดวกต่อการใช้งานมากๆนะคะ โดยที่มีแท่นชาร์จแบบนี้ แล้วก็มีโหมดที่เป็นเครื่องดักยุงแบบนี้ด้วย อีกอย่างที่นุ่มประทับใจมากๆนะคะ ก็คือตัววัสดุนั่นเอง จะบอกว่าไม่ก๊อกแก๊กเลยนะที่ราคานี้ค่ะ แล้วก็จับเนี่ยรู้สึกว่ามันแน่นมากๆเลย เขาใช้นะคะเป็นพลาสติก เอ บี เอส เกรด เอ นะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย เอาเล่าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปตียุงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันนะคะ จริงๆก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มันมีแค่ของสองปุ่มให้เลือกเท่านั้นนะ ปุ่มแรกเลื่อนขึ้นมาค่ะ เอามือจับปุ๊บจะมีไฟนะ สีแดงๆอย่างนี้ขึ้นมา แถวๆนี้เนี่ยเดี๋ยวรู้อยู่แล้วว่ายุงจะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตียุงกันแถวๆนี้ได้เลยนะ หรือว่าเราจะเลื่อนอีกกึกนึงนะคะ แล้วก็ตั้งเอาไว้นะ ให้กลายเป็นเหมือนที่ดักยุงเป็นเครื่องดักยุงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เอามาเดี๋ยวตียุงกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียกว่าตียุงกันสะใจเลยใช่ไหม ถ้าใครนะคะบ้านเนี่ยมียุงเยอะนะ หรือว่ามีลูกเล็ก หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเองก็ตามนะคะ คุณเนี่ยควรจะมีเจ้าตัวนี้จริงๆนะ ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นอกจากคุณจะได้เป็นไม้ตียุงแล้ว คุณยังได้เป็นเครื่องดักยุงในรูปแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยสมมติชาร์จเสร็จนะคะ แล้วก็คุณใช้โหมดธรรมดาเนี่ย วางทิ้งไว้เนี่ยคุณจะสามารถใช้งานได้ถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเลยแล้วแต่การใช้งานนะคะ การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยให้มันเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อว่าย้ำชื่ออีกทีนึง YAGE D เจ็ดศูนย์สี่ Plus นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ กับราคาเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามนะคะใน description ด้านล่างเนี่ยอุ้มใส่รายละเอียดไว้ให้ วันนี้อุ้มขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะ กับเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า ยังไงฝากกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ